สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตมาแนะนำแหล่งช็อปแว่นตาสุดแซ่บที่คนรักแว่นตาสายแฟร์จะต้อง love มากๆ นั่นก็คือร้าน Vora Visions สยามสแควร์ซอย 3 นั่นเองค่ะ ความเลิศของร้านนี้นั่นก็คือสต็อกเขาเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนรุ่นไหนหายากยังไงรุ่นไหนที่เขาว่าไม่มีที่นี่คือมีหมด อย่างแว่นตัวสีขาวที่จี้เพิ่งใส่ไปนะคะ คนถามมาเยอะมากๆว่าได้มาจากไหน ก็ต้องขอเท้าความไปวันที่จีจี้ไปลองในช็อปนะคะตัวที่ไปลองเป็นสีขาวแบบเดียวกันแต่เลนส์เป็นสีเข้ม ซึ่งส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบแว่นกันแดดเลนส์สีอ่อน ก็คือมาเจอที่วอร่าจ้า ก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคนสวยปิ๊งเป๊ะปังอย่างที่อยากได้ทุกอย่าง ก็ต้องบอกเลยว่ายอมแล้วจริงๆ ความสต็อกแน่นของนางคือ top form มาก ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักครั้งค่ะ แล้วความประทับใจอีกอย่างนะคะ จริง ๆ แล้วแว่นอันนี้อยู่อีกสาขาหนึ่งนะคะ แต่พอเราบอกว่าจะมาลองเขาก็ย้ายมาให้ทันทีเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขายังมีอีกหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือกเลยค่ะ อย่างที่เห็นอันนี้ก็คือ Loewe นะคะ อันนี้Dolce Gabbana Fendi รุ่นปังๆก็อยู่หมด ส่วน Dior มาเป็นวอลเลยจ้า ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่านี่ร้านแว่นหรือรันเวย์ และข้อดีของการซื้อที่นี่นะคะ คือเขาจะช่วยดูแลเรื่องของการปรับทรงให้เข้ากับหน้าเราแบบเป๊ะมาก ต่อให้แว่นใหญ่แค่ไหนใส่ยังไงก็ไม่ไหลจริง ๆ ค่ะทุกคน ทรงเข้าหน้าขาแข็งแรงทุกอันเลย ใครอยากลองจัดค่ะบอกเลยเลิศจริง